วันนี้จ้าจ๋าจะพาแปรรูปมะกรูดกันนะคะ เนื่องด้วยช่วงเวลานี้ของทุกๆปี ต้นมะกรูดก็จะออกผลมากมาย วันนี้เราจะมาแปรรูปเป็นมะกรูดแช่อิ่มหรือมะกรูดเชื่อม และตัวผิวมะกรูดนั้นเราจะนำมาทำเป็นผงมะกรูดกันนะคะ
วันนี้ มันเกิดแช่อิ่มนะคะนี่เลยมะกรูด เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะคะ ไปดูกันเถอะ
เมื่อได้มะกรูดมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วเราก็มาหั่นเอาเปลือกออกนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆเอาเปลือกออกบางๆนะคะ ไม่ให้มีส่วนสีเขียวติดมา เราจะเหลือเพียงแค่ตัว
บา
เนื้อสีขาวๆที่หุ้มผลไว้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูคุณแม่ทำกันดีกว่า เพราะจ๊ะจ๋ายังใช้มีดไม่ถนัดนี่เลย ค่อยๆปลอกเปลือกออก เอาส่วนสีเขียวๆออกให้หมด เพราะไม่งั้นมันจะทำให้มะกรูดเชื่อมของเรามีรสฝาดและก็ขมได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะช่วยตัดจุกให้แม่ก็แล้วกันนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ถนัดมากค่ะ แต่เด็กๆใช้มีดก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกเอาผิวมะกรูดออกมาแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นผลแบบนี้นะคะ ก็มาผ่าครึ่ง เพื่อเราจะเตรียมคั้นเอาน้ำมะกรูดและเม็ดมะกรูดนั้นออกจากตัวเนื้อมะกรูดทั้งหมดเลยนะคะ ทำตามนี้เลยค่ะ ส่วนน้ำมะกรูดเนี่ย เราก็สามารถที่จะเก็บเอาไปทำน้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่ทานน้ำมะกรูดสดๆได้ ก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายของเราด้วย เราก็ค่อยๆคั้นเอาน้ำมะกรูดออกก็จะเหลือเพียงเท่านี้ที่เป็นตัวเนื้อมะกรูดเราจะเอามาคั้นกับเกลือค่ะ การนำเนื้อมะกรูดมาล้างกับเกลือนั้นจะช่วยทำให้รสขมนั้นหายไป แต่เราต้องคั้นล้างแบบนี้นะคะ หลายๆรอบนะคะ หลังจากคั้นกับเกลือแล้วก็มาล้างน้ำเปล่าอยู่ประมาณสักห้าหกรอบ เพื่อให้ความขมที่มันติดอยู่กับเนื้อมะกรูดเนี่ยมันหายออกไปค่ะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ส่วนครั้งสุดท้ายเนี่ยให้เราแช่ตัวเนื้อมะกรูดเนี่ยกับน้ำเกลือทิ้งไว้สักห้าหกชั่วโมงแล้วค่อยมาล้างออกจ้า แล้วเราก็นำน้ำปูนใสก็คือปูนแดงที่เอามาแช่น้ำและให้ตกตะกอนก็จะได้สีใสๆแบบนี้นะคะ มาแช่กับเนื้อมะกรูดที่เราล้างน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แช่ทิ้งไว้อยู่สัก สี่ห้า ชั่วโมงเลยก็ได้ เพราะมันจะทำให้ตัวเนื้อมะกรูดของเราเนี่ยมีความแข็งได้รูปสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เราก็แช่ทิ้งไว้เลย พอแช่ทิ้งไว้เป็นไงคะ เนื้อก็เด้งออกมาแล้วก็ดูสวยงามเวลาเราเอาไปเชื่อมหรือแช่อิ่มก็จะทำให้เนื้อมะกรูดนั้นไม่เละและได้รูปทรงที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นจึงนำไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วคั้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเตรียมน้ำตาลทรายนะคะจะเป็นน้ำตาลทรายขาวหรือทรายแดงก็ได้ที่เราจะเอามาใช้เชื่อมตัวมะกรูดนะคะใช้น้ำตาลทรายสักหนึ่งกิโลเพราะอันนี้เนื้อมะกรูดเราอยู่ที่ประมาณโลครึ่งนะคะใส่น้ำนิดหน่อยนะคะแล้วก็เคี่ยวเอาตัวมะกรูดเข้าไปใส่ด้วยจ้าอยากได้สีสวยสดใสออกเป็นสีเขียวๆหน่อยก็เติมสีเขียวแอปเปิ้ลลงไปนิดนึงมะกรูดเชื่อมที่ได้ก็จะมีสีสวยสดใสดูน่าทานแบบนี้เลยค่ะน่ากินไหมคะ ต่อไปจะเป็นการแปรรูปผิวมะกรูดที่เราปอกออกมาเอามาทำผงมะกรูดกันค่ะ เราก็นำผิวมะกรูดที่ได้เนี่ยมาตากแดดจนแห้งนะคะ แล้วนำมาปั่นค่ะปั่นให้ละเอียดเลยหลังจากที่เราปั่นเป็นผงจนละเอียดแบบนี้เราก็เอากระชอนที่ตาถี่ที่สุดเนี่ยค่อยๆร่อนผงมะกรูดนะคะเพื่อให้ได้ผงมะกรูดเนื้อละเอียดเอาเก็บไว้ใช้ ทำอย่างอื่นได้มากมายไม่ว่าจะใส่ในอาหารหรือว่าเราจะนำไปทำธูปกันยุงก็ได้เป็นยังไงล่ะ มะกรูดคู่บ้านของคนไทยแปรรูปได้หลายอย่างเลย โปรดกดติดตามและ subscribe ที่ YouTube ช่อง Ja Jah Family หรือ Facebook เด็กบ้านล่างด้วยนะคะ